สายมูห้ามพลาด เทคนิคการเขียนนิยายตามวันเกิด เขียนแบบไหนให้ถูกโฉลกไปดูกัน คนวันจันทร์สุขุมและอ่อนไหว ชาววันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดละออช่างเอาใจใส่ค่ะ อ่อนโยนอ่อนไหวและจิตใจดีด้วย นักเขียนที่เกิดวันจันทร์จึงเหมาะกับการเขียนนิยายที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครค่ะ เน้นพัฒนาการของตัวละครทำให้นักอ่านรู้สึกผูกพันกับตัวละคร เขียนบทบรรยายที่ชวนให้ติดตามมองเห็นภาพชัดเจนเต็มไปด้วยอารมณ์ค่ะ วันอังคารมุ่งมั่นทะเยอทะยาน คนเกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญกระตือรือร้นมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ เมื่อตั้งใจทำอะไรสักอย่างก็จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ นักเขียนที่เกิดวันอังคาร จึงเหมาะกับการสร้างตัวละครที่มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวดำเนินเรื่องรวดเร็วไม่ยืดเยื้อค่ะ เหมาะกับนิยายที่มีฉากแอคชั่นหรือเรื่องที่ตื่นเต้นเร้าใจหักมุมได้ยิ่งดี วันพุธฉลาดและใฝ่รู้ คนเกิดวันนี้เนี่ยมีนิสัยช่างพูดช่างเจรจาค่ะ ชอบตั้งคำถามแล้วก็มีความรอบคอบรักการเดินทางจึงอยู่ติดที่ได้ไม่นานค่ะ นักเขียนที่เกิดวันพุธจึงเหมาะกับการเขียนนิยายที่พล็อตเรื่องซับซ้อน มีปมเยอะๆให้นักอ่านได้คิดวิเคราะห์เหมาะกับนิยายที่มีรายละเอียดเยอะๆ เช่นแนวสืบสวน ลึกลับ สยองขวัญอะไรแบบนี้เลย